ถมหลุม เสาจักต้นก็เฮ้ย หนึ่ง สาม หก 12 อีนางอันนั้นยังขึ้นไปเอาเสียมจกอยู่ นางนินกะ มึงมีอันเดียวบ่นิน มีอันเดียวหรือมีหลายอยู่เสียมนั่น
ลงมาเนี่ย
เอาลงมา
บ่มีเลยสิมาเอา
เออ เฮือนเจ้าก็ไกลอยู่ ไปเลยเธอ เฮาสิได้เคลียร์อัน เออ เฮาสิได้เคลียร์ให้มันเพียงพร้อมได้ มาฝังหลุมจ้า เคลียร์ขี้ดินลงหลุม จ้า ได้บุญได้กุศลหลายๆ เด้อ ขุดน้ำบ่อก่อศาลา ก่อศาลาได้นี่
เห็นไปอยู่บ่
ฟ้าวมาเด้อ ข่อยมาก่อน ข่อยได้หลายหลุมเลยเด้อ เคลียร์ใส่ เคลียร์ใส่ ให้มันเต็มนี่ ข้างทางนี่
ผู้ละหลุมบ่
จ่งไว้แน่เด้อ เพิ่นว่าบ่ หลุมหนึ่งเพิ่นว่าบ่
ยังอยู่ ยังหลายหลุมอยู่เว้ย
เห็นไหนก็ไปลูกเกดนะ
บ่ทันได้ออกไปเบิ่งอยู่
มาได้ยินว่ารถตำกันนี่เสียงรถนะ
ข่อยก็ซ้ำเจ้า
บ่ได้ใช้หาของฝากแต่ว่าเนี่ยเขาว่านี่บ่ได้ไปถามเขา
อ่ะ เธอ เธอ
มาแล้วเฮานี่
อยากเข้ากล้องนำ
ว่าสิแย่งเอาเกตเพิ่นเอาฮอดพุ่นว่ะ
ข่อยสิหลุมนั่นเด้อ เบิ่งดีๆ เด้อ หลุมนี้
โอ้ ก็มัน
เอารถไถมารถนี้ปั๊มแล้วรถอีเจวีบ่รถถึงปั๊มบ่
เห็นบ่ เจ้าก็เบิ่งข่อยเลย เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เห็นหลุมบ่
เห็น เห็น
เห็นหลุมอยู่บ่
เห็น
ไปแล้วเฮ็ดเป็นเด้อ ไลฟ์สดเป็นเด้อ
เห็น
เราเฮ็ดบ่เป็น หาถ่ายได้อยู่ ไลฟ์บ่เป็น
สาธุ แม่ไปก็กำลังสะดินลงหลุม ทำบุญทำทาน
อันนี้แหละเพิ่น
ก่อสร้าง
ก่อศาลาเนาะ
จ้า
หลายเติบได้ ผู้มีบุญเติบได้จังได้สร้างน่ะ มันบ่ได้บังเอิญ มันบังเอิญโลดได้
มีบุญวาสนา
คือตอนนั้นแหละเนาะ พากันมา พากันมัดเหล็กน่ะ
เป็นวาสนา ลงมาช่วยกันนะคะ ทำบุญ
เพิ่นรู้จักพากย์เด้อ ช่างภาพข่อยรู้จักพากย์เด้อค่ะ
ไล่ไปละบัดนี้
แม่ไป กำลังถมหลุม แล้วก็แม่ศรีด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
จ้ะ แล้วก็แม่นินนะคะ ช่วยถมหลุม วัดอุดรภูธรบ้านขอนขว้างนะคะ ดูภาพ เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ นานที แต่ละครั้ง
โอ้ย
หลายปี
หลายปี
หลายปีก็มีครั้งนะคะ
จักแม่นจักปีเลย จนว่า
ดูแม่ศรีกำลังถมหลุม
70 เลยจังได้สร้างนี่
จ้า ใครจะทำบุญมีบุญวาสนา ขอเชิญลงมาถมหลุม ปลุกกุฏิ กุฏิใหม่ วัดอุดรโพธิ์ทอง บ้านขอนขว้างนะคะ
อุดรโพธิ์ทอง วัดขอนขว้าง
บ้านขอนขว้างหมู่อะไรคะ
หมู่ 4 ค่ะ
หมู่ 4 เหรอคะ
ตำบลนาหนาด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ
เออ ช่างภาพนี่ภาพดีนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาค่ะ มาทำบุญกัน
ค่ะ พี่น้อง ญาติทุกคน
หลุมนี่ใหญ่เว้ย หลุมนี่มันกว้าง เพื่อจะเต็ม
วันนี้เป็นวันพระนะคะ ลงมาวัด เลย ลงมาสะกุฏิ กุฏิถมหลุม
นี่แหละออกกำลังกาย
วัด
จะได้สุขภาพแข็งแรง
บ้านขอนขว้าง อุดรโพธิ์ทอง บ้านขอนขว้าง หมู่ที่ 4 ตำบลนาหนาด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ
มาเด้อเพื่อนๆ เอิ้นเพื่อนๆ มาทำบุญนำกันเด้อ
เพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย ผู้ใหญ่ ผู้ช่วย ขอเชิญลงมาร่วมบุญนะคะ ว้า ผู้สร้างภาพนี่ก็ได้
เคยทำนามาก่อนค่ะ ไม่กลัวเดี๋ยวดินเท่านี้น่ะ มาเด้อ แล้วละเด้อ ทางพี้ลักถมหมดละเด้อ
มาเลยค่ะ
มานำหลังบ่ได้ถมเด้อ เด้อ
ยังอยู่ ยังอยู่นะคะ หลายหลุมอยู่
อ่ะ จ่งไว้ให้อยู่ดอก
เฮ็ดเพิ่นล้างถ้วยหลายคนเลย
ว่าจะนี่ไป
ไปอีเพื่อน ไปเข้าภาพ นี่แหละ ยังไม่เต็ม สะลง สะลง เพิ่งได้ 8 นาที ยังไม่เต็มหลุมเลย
แม่อะไร
ทางขวา แม่ไม้ ไปทางขวามือเธอ เดี๋ยวหลุมนี้จะไม่มีอันใส่ นู่น ขวามือนู่น เออ สะมา กองดินทางนู้นนางเยอะ โกยมาก็ไม่ว่าเนาะ ภาษาไทยว่าสะมา ว่าซั่น อันนี้น้องนิน น้องนินได้สองหลุมแล้วบ่น้องนิน
แซ่บ แซ่บ เดี๋ยวนี้ขัดที่นะ เจมันคนไทยนี่มันอยากกองแห้งแซ่บบ่ได้ อันนั้นมันอยากหัก
โกยเอา เคลียร์ เคลียร์ นี่แหละ สร้างบุญสร้างทานบ่ได้ยาก ลงมาวัดซื่อๆ ก็ได้งานทำโลด คันว่าบุญสัมพันธ์ล่ะ คาดสิได้เฮ็ดล่ะ สิแล้วก่อนเลยเด้อ ทางนี้เด้อ ไผมาซ้าบ่ได้สร้างเด้อ สร้างทางขึ้นสวรรค์ เอาเคลียร์มา เคลียร์มา 12 หลุม ยังหลายหลุมอยู่ดอก คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณผู้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ไฟ